สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่จะมาเล่นเกม Minecraft กับเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ อี พี สอง แล้วนะครับน้องๆก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็วันนี้พี่ไม่ได้เปิดคลิปอลังการอะไรมากมายนะครับน้องๆก็มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมให้น้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันเนาะน้องๆก็ไปเดี๋ยวพี่ไปเล่นกันเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ส่วนวันนี้พี่จะมาเล่นต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับน้องๆ อี พี ที่แล้วพี่ได้เอ่อล่องเรือมาถึงจนเกาะนี้นะครับผมเพื่อที่ตามหาเกาะสีเขียวของเรานะครับน้องๆไปสวัสดีเจมส์สวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
อร่อยมาก กินไหม <chuckles>
เดี๋ยวเนื้อเหี้ยอะไรไหมกูแดกอะไปเพื่อนเดี๋ยวเราไปหาทำของหาของกันดีกว่าไป
ทำอะไร ทำไม มันมีนี่สมบัติอยู่อะจะหาปะ
สมบัติเหรอได้นะได้ได้ได้
หาแป๊บเดียวแหละไม่น่ายากหรอก
โอเค อยากหาสมบัติว่ะ อี พี นี้มันจะตามหาสมบัติดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
หาแป๊บเดียว
แป๊บเดียวใช่ไหมเพื่อนไม่นานไม่นานนะน้อง
เออไม่นานไม่นาน
โอเค โอ้ขวานไม้มันตัดเร็วไอ้ขวานหินเหี้ยขวานไม้อะไรวะเนี่ย กูอยากได้ขวานเหล็กว่ะ ถ้าขุดลงไปนี่จะเจอเหล็กเลยป่าวะเดี๋ยวพี่ลองขุดลงไปกันนะน้องๆวิจะมืดแล้ว เจมส์กูรู้สึกว่าจะมืดว่ะ
เจอไหมไง ใช่แล้วมึงมีเตียงปะ
ชิบหายละ เตียงเหรอ ไอ้มีอยู่มีอยู่อันนึง
ได้เอาเตียง โอเค
โอเคเพื่อนได้เตียงอยู่ ปูก่อนเลยเฮีย
ไปนอน ไม่เอาเตียงยังนอนไม่ได้
ยังยังยัง เดี๋ยวรอแม่งมืดก่อน
ตีนตีนกู เอาเลย
กูขุดก่อนเผื่อกูเจอเหล็กเฮียสุ่มๆไปก่อน นี
อ่าทำท็อต
่ เดี๋ยวพี่ขุดดินก่อนนะครับน้องๆเผื่อพี่จะเจอเหล็กนะไม่เจอเหล็กก็เจอถ่านก็ได้ อุ้ยจะมืดละ อุ้ยกูนอนก่อนดีกว่าเฮียยังไม่ทันได้ขุดเลย
เกิด เฮ้ยแอปเปิลมีแอปเปิลด้วย
เดี๋ยววะ เก็บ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 
นี่
เจมนอนเฮียเจมเดี๋ยว monster เกิด
เอาแล้ว
เกิดได้ยุ่งเลยสัส
เฮ้ยมันยังไม่เกิดหรอกฝันหวาน
สวย อุ้ย
นี่เอามานี่
pickaxe ใครว่าไม้แม่งมาหล่นแถวนี้
ของกูเองอะ <chuckles> กูเองอะกูโยนไว้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูขุดก่อนเว้ยเผื่อเจอเหล็กครับน้องๆพี่ขอหาเหล็กก่อน เหล็กก็ถ่านอ่ะสองอย่างเนี้ยขอแค่เนี้ยพออยู่ได้ละ อยากได้คุดอยากได้ขวานเหล็ก <coughs> พี่อยากได้ขวานเหล็กจังเลยอ่ะน้องๆ
ล่องเรือไปดีกว่า
เดี๋ยวมึงรอก่อนแป๊บนึง กูขุดหินอยู่
เอ่อออก กูออกทะเลไปแล้ว <chuckles>
ไอ้สัส เดี๋ยวมึงกลับมารับกูด้วยนะ
เออ
โอเค
เดี๋ยวกูเช็คเฉยๆว่ามันทิศไหน
อ๋อ
มันต้องเช็คเลยว่ามันอยู่ทิศไหน
ได้ได้ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาสมบัติกันนะครับน้องๆ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสมบัติข้างหน้าเป็นมีของอะไรบ้างนะ เพื่อนพี่พี่เดินตามเพื่อนพี่อยู่พี่กำลังไปอยู่ตอนนี้ อุ้ย
เดอร์แมน เอเดอร์แมนวาร์ป
มันมีฟ้าผ่าป่ะเจมส์
มีดิแล้วที่ผ่าอยู่นั่นคืออะไรอ่ะ
มันมันผ่าแล้ววะ
อ๋อโอ้ยโอกาสยากแต่กูเคยโดนผ่าอยู่นะไม่เจ็บหรอก
ใช่เหรอ
เออ
ไปไป
เอ่
อุ้ย
อ โอ้ตรงนี้มีนี่ด้วยว่ะเลวินตาทะเล
เฮ้ย ตอนนี้เรายังไม่ลงนะเราหาสมบัติดีกว่า
ไปไปไป จะได้เพชรไง
เออเผื่อมีเพชรนะน้องๆเผื่อเราเจอเพชรเราก็เอาเพชรมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ <laughs> เฮียเยอะปะวะ
มีสักหนึ่งเม็ด
ไอ้สัตว์เอ้ย ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีกี่เม็ด อ่ะ จุดตรงนี้แหละ
ใช่เหรอ
เออลองขุดดูดิ
เจอปะวะ
นึงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวคราฟที่ขุดดินกัน ตรงนี้เหรอเพื่อน
เนี่ยตรงเนี้ยแถวเนี้ยลองขุดดู เฮ้ยมีบาวด้วย
ไปให้น้องๆเดี๋ยวเราหาสมบัติกันก่อนอุ้ยกูเจอแล้วเจมส์โอ้โห
เห็นแล้วบ้าง
อู้มีเพชรมีทองมี ที เอ็น ที ด้วยมีเหล็ก
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
กูตายกูตายขึ้นมาก่อน
อย่าตายนะ
<laughs> โอ้เพชรได้หกอันเลยอ่ะ คราฟอะไรได้มั้งอ่ะอุ้ยแต่เหล็กได้มาเยอะอยู่นะ
โอ้ได้หกอันเลยอะ
ใช่ใช่ เนี่ย
ดีเลย
กูได้หกอันเลยเพชรอ่ะ
โอ้เยี่ยมเลยเพื่อน
ของกูเต็มตัวเลยว่ะเฮ้ยข้างล่างมึงเก็บหมดยัง
อันอย่างนี้ก็ต้องต้องทำ pickaxe ละ
ได้ได้
นี่ pickaxe หนึ่งมึงเอาด้วยปะ
ได้นะได้นะทำ pickaxe เพชรอะแต่อย่าตายนะเฮียตายไม่คุ้มเลยเนี่ย
บอกบอกตัวมึงเองดีกว่าไหม
<laughs>
เอ้า
ไหนเอาไว้กูดิ
นะ
สวย
แผนที่ก็ทิ้งไป
เออทิ้งแม่งเลยเฮียเราเก็บสมบัติแล้ว โอ้ เราคาดการไว้ว่าเพชรมีหนึ่งอันแม่งมีหกอันเลยว่ะเพื่อน pickaxe สองได้พอดีเลย ไป
ผมอยู่นะ
เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อน้องๆฮู้ มันเป็นเกาะปะวะใช่ป่ะกูรู้สึกว่าแม่งจะเป็นเกาะนะที่ที่เรามาอยู่กันเนี่ย
มันเป็นเกาะเลย
เออ ปัง เอาไอ้เหี้ยล่วงไง อ้อไอ้กูก็ล่วงเหมือนกันไอ้สัส
เฮ้ยโอ้โห เจอนี่ว่ะ
อะไรเพื่อน
ไอเขาเรียกว่าป่าอะไรวะ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ได้เล่น Minecraft นาน
ป่าดิบชื้นน่ะเหรอใช่ป่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยกูว่าโอ้โหทำเลที่กูต้องการเลยสัส
jungle jungle มึงจะอยู่ในป่ากันเหรอ
เออ กูชอบเพื่อนกูชอบ
เหี้ย
น้องๆพี่เจอพื้นที่ที่พี่น่าสนใจแล้วว่ะน้องๆแล้วทำเลตรงนี้แม่งมีน้ำอุ่นกับน้ำเย็นด้วยนะดูดิดีเลยตรงเนี้ย เห็นปะ ถ้าเรามาทำบ้านขยะนี้พี่ว่ามันโอเคนะน้อง
เออ สะพานกลางน้ำภูเท่าเต่า
ๆ <laughs> ไอ้เหี้ยผู้เฒ่าเต่า โกกุล ไป โหถ่านเยอะมากตรงนี้โอ้โหแล้วทำเลแม่งได้มากเลยตรงเนี้ย กูได้ว่ะกูชอบกูชอบเพื่อนจัดแม่งเลยตรงเนี้ยหาของกัน ไหนมึงเจอเหนื่อยวะ
ระวังร่วงตกตายนะลึกนะ เนี่ยด้านหน้าเนี่ยลึกนะ หยุดวิ่งหยุดวิ่งมึงหยุดวิ่งก่อนเลย
<laughs>
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ลึกมากเลยนะ เห็นปะ
เฮ้ย โอ้โห แจ๋วเลย
มึงลองลงมาด้านล่างเนี่ยด้านหน้ามันมีอะไรด้วย
โอ้โห น้องๆอุ้ย มันเหมาะกับการสร้างบ้านจริงๆ ไอ้เหี้ย อย่างกับพื้นที่ใต้ดินในแซดลุย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกู stop ตัวเองแล้วนึง อ่า ต่อบล็อกไปเลยวะ ต่อบล็อกไปก่อน เฮ้ย โห วิวนี้ดีมากเลยน้องๆ มี skeleton ด้วยซ้ายมือ อุ้ย
โอ้ยตกใจหมดเลยครับ
โอ้ยสวย สวย ใส่กรอกกันที่เดี๋ยวกูแตก
กูจะตายแล้วเหี้ย
เดี๋ยวพี่ขอ เดินไปตรงนี้แป๊บนึง อุ้ย เย้ย skeleton เยอะเพื่อน ปักไฟก่อนดีกว่า ไป กูต่อบล็อกไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน โหน้องๆทำเลตรงนี้ดีมาก
เกือบตายเลยอ่ะ กูวางจุดเกิดก่อนแล้วกัน
<laughs>
มึงมีเตียงนะมึงวางไว้ก่อนเด
ได้ได้ได้
เนี่ยมึงวางข้างกูเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวางนี้กัน โอเคโอเค กู save ละ
วางนั้นแหละเกิดมามึงยังไม่ตกตาย
ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยไม่รู้ <laughs> กูปูกว้างๆกันเผื่อกูล่วงตาย โอเค เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปทำบันไดทางลงข้างหน้าตรงนี้กันนะครับน้องก็ รอติดตามได้เลยนะครับ อี พี หน้าพี่จะทำบันไดลงมานะครับผมแล้วก็ข้างบนก็น่าจะเป็นบ้านนะแต่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับน้องเป็นบ้านที่แบบอยู่กันสองคนได้นะครับ โอเคเราก็ทำบันไดแทนน้ำที่มันไหลลงมานี่นะครับน้องๆแล้วเราก็จะเอาพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่หักของของเรานะครับหรือว่าทำเป็นเหมืองไปเลย
โอ้เหี้ยคิดว่าตายแล้ว
<laughs> พี่ว่าน่าจะโอเคนะครับน้องๆเฮ้ยกูเจอนกแก้วไอ้เหี้ยฆ่าแม่งไอ้สัส
เลี้ยงได้นะนกแก้วอ่ะ
มันแดกไปปะ
แดกซีดอ่าเมล็ดอะ เมล็ดข้าว
เดี๋ยว ได้ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย spider
ทุบ ทุบหญ้าเอา
มาดิมาดิ มาดิ มึงฆ่า spider แม่งเลย กูหาเมล็ดข้าวกัน อยากเลี้ยงน้องนกแก้วแล้วว่ะ
ข้ามดีก็ได้
เมียกูฆ่ามันเลยเนี่ยสีมันสวยดีน้ำเงิน นกแก้วมานี่เร็ว ไอ้เคียแดกไม่อิ่มเหรอมึงอะฮะ แดกไม่อิ่มแล้วเนี่ย
บ่อลาวาบ่ออะไรเต็มไปหมดเลย เออ ปึ๊บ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 
ประมาณนี้น่าจะพอหรือเปล่านะนกแก้ว แดกไม่แดกไม่แดกวะ ไอ้เชี่ยแม่ง กว่าจะเลี้ยงนี่ยากเหมือนกันนะนกแก้ว ให้ไปสิบหกอันแล้วแซด ให้ไปสิบหกอันแล้วมึงก็ไม่จ่ายให้กูเลี้ยงใช่ไหม ถ้ารอบนี้ไม่ให้กูฆ่ามึงแน่นกแก้วไอ้เหี้ย
โอ้ว้ย สวยครับสวย นกแก้วไม่ยอมแดก
ปึ๊บไปสิบสองอันพี่ว่ามันน่าจะยอมแดกได้แล้วนะ ยอมให้กูจับสักที กูหาอาหารอยู่เดี๋ยวกูจับนกแก้วอยู่ไงตอนนี้คือกูจะมาหาอาหารแต่กูเจอนกแก้วก่อนน่ะ
นั่นแหละอาหาร
ไอ้สัตว์
<laughs>
นกแก้วกู
เนื้อนกไงมันเนื้อไก่อะเพื่อน
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
โหแดกเยอะนะเนี่ยจะสแต็กหนึ่งนะ
มึงก็เอาไปทั้ง stack ดิหกสิบสี่อันน่ะแล้วก็ไปกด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 มันก็ได้แล้ว
Three hours later.
ไอ้เหี้ยนกแก้วแม่งไม่ยอม ให้กูเลี้ยงแดกไปไอ้สัตว์กูไม่อยากฆ่ามึงไอ้เนี่ยเห็นสีมึงสวย
<laughs>
สัตว์ ไอ้เชี่ย เห็นดาบกูวะ
เหี้ย
กูเฉือนแม่งเลยสัตว์ โอเคครับน้องก็สำหรับ อี พี นี้พี่ก็ไม่ได้สร้างเหี้ยอะไรเลยนะครับน้องแต่เราก็ยังดีนะเรามาเจอเหมืองตรงที่เราพาน้องไปได้ชมกันนะครับผมก็เดี๋ยว อี พี หน้าพี่จะสร้างบ้านตรงที่พี่บอกนะครับน้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับน้องไปบ๊ายบาย
Destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me.